ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา คุณจะมีพรสวรรค์ในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร เป็นผู้ที่มีไหวพริบ มีความสามารถในการปรับตัว และเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย คุณจะมีความสามารถเข้ากับสังคมใหม่ๆได้ดีลักษณะนิ้วก้อยของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ ผู้คนรอบข้างมักแสดงความรักและความเป็นมิตรต่อคุณอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง และจะไม่มีปัญหาในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองเลย นอกจากนี้คุณยังไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับการสนทนาที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งคุณมีแนวโน้มที่จะชอบรักษาบรรยากาศแห่งความปรองดองและความสามัคคี จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก แต่คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายในความรักเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรัก โลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันทีในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจมากๆ ต้องการการบอกรักจากคนที่คุณรัก ในทางตรงกันข้าม ความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่หวาดระแวงกับคนที่คุณรักมากเกินไป การศึกษาและวิเคราะห์เพื่อหาความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้กับลักษณะบุคลิกภาพและความสำเร็จในอาชีพ หากนิ้วกลางยาวกว่านิ้วนาง และทั้งสองนิ้วยาวกว่านิ้วชี้ และนิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มือมีความยาวเท่ากันหรือใกล้เคียงกันมากอาจบ่งบอกว่าคุณนั้นมีการผสมผสานทักษะที่ลงตัวระหว่างการลงมือปฏิบัติจริงและความคิดสร้างสรรค์ ลักษณะของรูปแบบนิ้วแบบนี้มีลักษณะเด่นคือ เกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่บ่งบอกถึงความขยันขันแข็ง ในขณะที่คุณเป็นคนที่มีความเป็นอิสระ ขนาดของความยาวที่ค่อนข้างเท่ากันของนิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มืออาจบ่งบอกถึงความสมดุลระหว่างตรรกะและสัญชาตญาณ ซึ่งมีศักยภาพทางความคิดสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรม ผู้ที่มีลักษณะมือแบบนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทั้งทักษะเชิงปฏิบัติและความคิดสร้างสรรค์ เช่น การออกแบบกราฟิกการโฆษณาหรือด้านสถาปัตยกรรม บางท่านอาจมีความเก่งในสาขาอาชีพที่ต้องใช้ทั้งความคิดเชิงวิเคราะห์และการหยั่งรู้ เช่น นักจิตวิทยานักวิจัย นอกจากนั้นคุณยังมีทักษะความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง คุณอาจมีความสามารถในด้านธุรกิจการเงิน ธนาคารการประกอบการการเมืองนักกฎหมายทนายความหรือด้านการดูแลสุขภาพอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง